สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ FIFA Online สาม เซิร์ฟเกาหลีนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ เอ็ม พี หรือตัว เอ็ม สีฟ้านะครับ ผมถึง สามหมื่น นะครับผม ก็จะมาแลกของครับ นี่ครับ เอ็ม พี บ้านเขานี่แลกอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ ต่างจากเซิร์ฟไทยฟ้ากับเหวเลยนะครับผม ตอนแรกมันผมก็จะรอ ห้าหมื่น นะครับผม แต่ก็ คงไม่ทันนะครับ สงกรานต์เลยนะครับผม นี่ครับ นี้เป็นสามหมื่น สามหมื่นตัวเลือกที่หนึ่งครับ ซึ่งมันมีแค่นี้ครับ การ์ดก็มีอยู่ เจ็ดใบนะครับผม อันนี้ก็ ดับเบิลยู ซี นะฮะ แล้วก็มีสิทธิ์ได้ตัวอ่อนนะ นี่ครับ อันที่ผมจะซื้อจะเป็นอันดีนะครับผม มันสองแถมหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าเราซื้อเราจะได้สามกล่องมั้งครับนะครับ นี่ก็จะมีท็อปสามสิบ ดับเบิลยู ซี นะ อันนี้ น่าจะสิบยูฟ่านะ อันนี้ศูนย์แปดยูโรมั้งครับ น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่เลยครับ นี่ก็ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี แล้วก็ Team of the Season นะ สุ่มหนึ่งในนี้นะครับ ไม่ได้หมดนะครับผม นี่ ห้าล้าน สิบล้าน ยี่สิบล้าน สามสิบล้านนะครับ จัดเลยครับผม ไม่รีรอ ซื้อมาปุ๊บ จบครับ เหลือ สิบแปด เอ็ม เลยนะครับผม M point นะ ไม่ได้ M นะครับผม <coughs> นี่ครับ ได้สามกล่องแล้ว ที่เรามาเปิดในนี้กันเลยครับ สุ่มตัง สามจุดห้า ล้านถึง สิบห้า ล้านแล้วผม ถ้าได้ สามจุดห้า ก็ ก็จะสวยเลยนะครับผม ฟึบ ได้สิบล้านครับ โอ้ เทพเลยครับ มีตังใช้ครับ สิบล้านนะครับ แล้วก็จะมาเปิดกล่องอันนี้ครับ สามกล่องรวดเลยครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ยี่สิบล้านครับ เยส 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 ยี่สิบล้านมาครับ ปุ๊บ โอ้ ห้าล้านจบเลยครับ การ์ด ไอ้สัตว์อยากได้การ์ด ปุ๊บ อืม ท็อปห้าสิบ ดับเบิลยู ซี สุดหกนะครับผม ก็จะมาเปิดนะ รวยเลยฮะ รวยเลย <coughs> นี่ครับ จะได้ แพทริกเวียร่านี่เทพเลยนะครับผม ครับ หนึ่งสองสามแล้วกด หนึ่งสองสามปุ๊บ โอ้โห ใครครับเนี่ย รูปไม่ขึ้นด้วยนะครับผม ก็ไม่รู้ครับ มาแล้วครับ ก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับผม <laughs> โอเคครับก็ได้มาตั้ง ยี่สิบเอ้ย ยี่สิบเกือบสามสิบล้านนะ คุ้มค่ามากมายนะครับผม ไม่ใช่ มั่วแล้วเอ้ยเปิดได้ยี่สิบ กับห้า เออถูกกันแหละเกือบสามสิบล้านนะครับผมแล้วก็ไอ้ของฟรีนั่นอีกก็สิบล้าน โอเคครับก็รวยเลยครับผม นี่อัปเดตทีมมันหน่อยนะครับผม ไม่เติมก็เทพได้นะครับผมนี่ครับสามร้อยล้านแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็ อยู่ดีอะ อยู่ดีนะครับผม มีนักเตะดีๆใช้อะไรแบบนี้นะไม่เติมสักบาทนะครับ โอเคครับก็ แค่นี้เลยครับขอบคุณที่ รับชมนะครับผมโอเค